เงยหน้าแน่ <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ให้บรรยาย ให้บรรยายบ่
บรรยายติล่ะ
บรรยาย คือหม่อนหมื่นจอกจ้า บรรยากาศงามแฮง เห็นบ่หมอกนี่ หมอกกระจายควัน พุ้น หม่องพักก็เป็นหลังๆ พุ้น ทางพุ้นก็งามงาม พุ้น ทางพุ้นก็งามงาม
ตะเว็นกำลังขึ้น
ว่าแต่อยู่เทิงสวรรค์ <laughs> ว่าแต่อยู่เทิงสวรรค์
ไงขึ้นมาละ ไงขึ้นมาละ
โอ้ย งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย
หมอกไงขึ้นมาแล้ว
เออ ผู้ใดบ่เคยได้มา มา
มา เอิ้นมาติล่ะ
สูงสุด จุดสูงสุด ผู้ใดบ่เคยได้มา มา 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 นี่เด้ เพิ่นก็ยังมาเที่ยวเชียงใหม่ ใกล้ๆ เพิ่นก็ยังมาเที่ยว
รถเจ้าภาพ
เบิ่งหมอกควันออกมาอย่างคักเลย ทะเลหมอก ทะเลหมอก มาทำบุญแถวยังไปเที่ยว พระอาจารย์จองที่พักให้อย่างดีเลย
ไงขึ้นมาล่ะ
อยากให้ได้ขึ้นมา
นั่นหมอกไงขึ้นมา สิบ่เห็นคนล่ะ
ทีแรกนี่ย้านคัก บ่หันขึ้นมา
เออ พอได้ขึ้นมาแล้ว
ย้าน
พอได้ขึ้นมาแล้ว
อยากให้เห็น ตามขึ้นสวรรค์ละ พู้นจุดสูงสุด เห็นบ่ จุดสูงสุด พู้นมีแต่หมอก แต่หมอกงามนี่ สวยงามมาก สวยงามมาก เบิ่งหมอกควันนำ บ่แม่นควันได้นี่ หมอก หมอก
ควัน
หมอกยามเช้า นี่ขนาดเพิ่นว่า
บ่หลาย
บ่หลายแฮง